เดิมนะครับ วันนี้เองครับผมจะนำเอาฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกหนึ่งฟังก์ชันครับที่ตัวของแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มเบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ITS ของบริษัท Top Up Tourist หรือ T2R นะครับที่เราจะเรียกเป็น คำย่อๆกัน แต่วันนี้เลยครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างที่ผมเองได้อธิบายไว้ตอนต้นครับ ฟังก์ชันนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ตัวของระบบ T2R หรือตัวของแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS สามารถทำได้ครับ ก็คือการเติมเงินโทรศัพท์มือถือได้เสมือนกับการเรามีตู้เติมเงินนะครับ หรือเราอาจจะไปเติมเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสของแอป7หรือเคาน์เตอร์ธนาคารครับ หรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่ทุกท่านอาจจะใช้การเติมเงินแบบเช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินผ่านทางตู้เติมเงิน เติมเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือเติมเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับ และความพิเศษของแอปพลิเคชัน ITS ครับที่มีความแตกต่างออกไปนะครับจากสิ่งที่ผมได้กล่าวไปไว้ตอนต้นนะครับ เดี๋ยวผมครับจะขอมายกแล้วก็อธิบายตัวอย่างรวมไปจนถึงวิธีการการเติมเงินครับว่าเราจะมีวิธีการเติมเงินอย่างไรครับเมื่อเราใช้แอปพลิเคชัน ITS ใช้ในการเติมเงินโทรศัพท์มือถือครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเลยครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นของหน้าจอการเข้าใช้งานสู่ระบบนะครับ เมื่อทุกท่านครับได้เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS แล้วครับ เราจะได้รหัสสมาชิกและก็รหัสผ่านในการเข้าใช้งานนะครับในระบบเราก็จะเป็นการกรอกรหัสสมาชิกของตัวเราครับ ซึ่งตัวผมเองจะทำการกรอกนะครับ รหัสสมาชิกของตัวผมนะครับ และรหัสผ่านนะครับของตัวของผมนะครับ เมื่อเรากรอกรหัสสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือกดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อเรากดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ตัวของระบบเองนะครับ จะโชว์ชื่อของเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชันนะครับ ตลอดไปจนถึงโบนัสคงเหลือภายในระบบนะครับ ว่ามีอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่นะครับ และครับสิ่งที่ผมจะทำการสาธิตนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการในการใช้ ตัวของแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS ในการเติมเงินโทรศัพท์มือถือครับ เราก็จะมาอยู่ตรงที่หน้าของฟังก์ชันหรือเมนูครับ เติมเงินมือถือครับ เมื่อเรากดคำว่าเติมเงินมือถือแล้วนะครับเราก็จะมีเมนูย่อยออกมาอีกก็คือเติมเงินนะครับ เราก็กดคำว่าเติมเงินครับ เมื่อเรากดคำว่าเติมเงินเรียบร้อยแล้วครับ ตัวของระบบครับจะให้เราเลือกครับ ว่าเราจะเติม เงินของโทรศัพท์มือถือของเครือข่ายไหนครับซึ่งตัวของแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS นะครับ จะสามารถเติมเงินได้ทั้งหมด 3 ค่ายใหญ่ด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นค่าย One Two Call Happy นะครับแล้วก็ True Move นะครับซึ่งวันนี้เองผมจะเติมเงินในค่ายของ True Move นะครับ และครับเราก็จะตัวของระบบก็จะให้เราครับเลือกจำนวนเงินนะครับที่เราจะใช้เติมเงินโทรศัพท์มือถือตั้งแต่ 10 บาทนะครับไปจนถึง 1,000 บาทในแต่ละครั้งนะครับและในแต่ละวันจะไม่มีจำกัดนะครับทุกท่านจะเติมเงินเท่าไหร่ก็ได้ครับ ตั้งแต่ 10 บาทเลยจนไปถึง 1,000 บาทเลยซึ่งวันนี้ครับผมจะลองเติมเงินนะครับประมาณ 10 บาทเพื่อเป็นยกเป็นตัวอย่างให้แก่ทุกท่านนะครับได้ดูกันครับต่อมาครับเราก็จะกรอก เลขของโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อเรากรอกเลขโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาสู่ช่องทางชำระครับตัวของระบบนะครับก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะชำระผ่านช่องทางใดนะครับก็คืออาจจะมีอยู่ด้วยกัน2ช่องทางก็คือนำเอาโบนัสใน ระบบนะครับ เอามาใช้นะครับหรือว่าเราจะสแกนผ่านจ่ายทาง QR code ผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารก็ได้ครับซึ่งในที่นี้ผมจะใช้รูปแบบของโบนัสนะครับเมื่อผมเลือกครับว่าเราอาจจะชำระผ่านทางช่องทางใดไปแล้วนะครับและต่อมาครับก็จะเข้าสู่การยืนยันรหัสผ่านก็คือตัวของระบบนะครับจะให้เรากรอกรหัสผ่านของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะทำการเติมเงินโทรศัพท์มือถือของเครือข่าย True Move จำนวนเงิน10 บาทของเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อเรานะครับตรวจสอบความถูกต้องนะครับของค่ายจำนวนเงินแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาครับคือการกดยืนยันการเติมเงินครับ เมื่อเราครับกดคำว่ายืนยันการเติมเงินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราตัวของระบบครับเมื่อเสร็จสิ้นการทำรายการนะครับก็จะโชว์นะครับสแกนหน้ารูปแบบของระบบได้ทำการหักTP จาก iBox สำหรับการเติมเงินโทรศัพท์มือถือของหมายเลขจำนวน 10 TP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นรูปแบบครับของการเติมเงินโทรศัพท์มือถือครับที่ตัวของแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS ครับซึ่งในวันนี้เองนะครับผมได้เลือก ล็อกอินผ่านทางเว็บไซต์ก็คือ its topuptourist.co.th นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทำให้ผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS นะครับสามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางจะเป็นช่องทางนะครับเข้าใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชันของ ITS นะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นรูปแบบนะครับของวิธีการสาธิตการเติมเงินโทรศัพท์มือถือผ่านทางแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS ครับซึ่งตัวของระบบนี้นะครับก็จะทำได้เสมือนกับเรามีตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือเช่นเดียวกันครับและเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับทุกท่านครับและในฟังก์ชันถัดไปครับอาจจะมีใน ผมจะมีโอกาสนะครับได้เอาฟังก์ชันครับที่มีความน่าสนใจนะครับอีกหลากหลายเลยนะครับ ได้เอามานำเสนอให้แก่ทุกท่านครับได้เข้ามาเรียนรู้และก็ได้มารู้จักตัวของแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มITS ครับว่าตัวของแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS นี้มันสามารถทำอะไรได้อีกตั้งเยอะมากมายหลากหลายอย่างเลยนะครับ และสุดท้ายครับผมก็ขอจบวิธีการการสาธิตการเติมเงินโทรศัพท์มือถือไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ